อยากรู้ว่ามีของดีอะไรครับ ถึงได้รอดกลับบ้านได้เกือบตลอดครับวันนี้
เพราะว่ามีช้างขับรถครับผม มาช่วยผมไว้ ดูได้ที่ open chat ผมเลยครับผม ก็ฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับผมรอบเพย์ออฟที่ฮานอยครับผม ฝากมาเชียร์เยอะๆนะครับผม
สวัสดีครับแฟนคลับนะครับถามมาว่าวันนี้เวลาค้ำ fight อ่ะมูกู้ค้ำนานมาก อยากจะ confirm อีกทีครับว่าใส่ rune ตีไวจริงๆใช่ไหม
rune ตีไวเท่านั้นครับ เพราะว่ายิ่งเราลำไวก็ยิ่งโหดครับ
อ่าแล้วก็บอกว่าวันนี้ยีน่าของ markky ครับมาทันเวลาพอดี ขอดูท่ารำยีน่าเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมครับ
ประมาณนี้ครับ ก็ฝากแฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราใน เอ ซี นี้ด้วยนะครับ จะพยายามป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
แฟนคลับ request มาครับว่า ปีนี้ไม่มี เอ็ม วี พี Cam เลยอยากเห็นพี่คิมเต้นจังเลย ได้เตรียมมาบ้างไหมื
อ มเตรียมเต้นมาใช่ไหมครับ รอติดตามใน TikTok ผมครับผมว่าผมไปเต้นลงอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้
อยากถามดีกรีความตึงครับว่าตั้งแต่แข่งมาเนี่ยแมตช์นี้คือแมตช์ที่ตึงที่สุดแล้วใช่หรือเปล่าครับ
จริงๆผมว่ามีแบบเกมที่ตึงกว่านี้อยู่ที่แบบว่าเราไปถึงซีรีส์เกมเจ็ดอะครับ แต่ถามว่าเกมนี้ตึงไหมมันก็ตึงมากๆแล้วแค่แบบเราแบบคือเหมือนเราพลาดน้อยกว่าแค่นิดเดียวครับ ก็เลยแบบออกมาชนะไม่ไม่ถึงเกมเจ็ดครับ
โอเคครับแฟนคลับถามว่า อยากขอเคล็ดลับหน่อยครับว่าทำไงถึงแก้เกมทีมวันกลับมาได้ครับ
แก้เกมก็พยายามเล่นให้ดีขึ้นเฉยๆครับ ครับผม
ตอนรอบแบ่งกลุ่มกับตอนรอบน็อกเอาท์เหมือนเป็นคนละทีมครับ อยากรู้ว่าเขาปลุกใจกันยังไงครับเนี่ย
ก็เอาจริงๆก็ผมโฟกัสที่ ก็ดูฝั่งตรงข้ามครับ ก็เล่นตามเขาครับผม
อยากถามว่าแมตช์หน้า rematch กับฟูเซนครับ จะมีทำการบ้านอะไรเป็นพิเศษมาไหมครับ
เอ่อต้องมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาบ้างครับ คิดว่า
กลัวว่าเขาจะ draft จี้เราหรือเปล่าครับ
ไม่กลัวครับ
แฟนๆถามมาว่าตอนนี้มองเป้าหมายไว้ที่ตรงไหนครับ
ต้องมองที่แชมป์อยู่แล้วครับ
จะเป็นคนแรกเลยไหมครับที่จะได้ เอ ซี สามปีติด
ต้องรอดูต้องรอดู ฝากไปเชียร์พวกเราที่ฮานอยด้วยครับ ตอนนี้เราการันตีที่จะไปสองวันแล้ว เพราะว่าเราอยู่สายบน ต่อให้เราแพ้แล้วก็มีวันที่สองอยู่ดี เจอกันครับ
แฟนคลับ request มาครับว่าอยากให้ไมล่าออกกล้องบ่อยๆหน่อยได้ไหมอยากเติม เอ็น ไนน์
ไม่ได้ครับผมเขินกล้องครับ
แล้วก็วันนี้ถ้าอยากให้ เอ็ม วี พี หนึ่งคนในทีมจะให้ใครครับ
วันนี้ต้องโหให้ทุกคนเลยดีกว่าครับ เพราะว่าแบบทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมของทุกคนครับ ก็ฝากเชียร์ Bacon Time วันที่หกวันที่เจ็ดฮานอยครับผมเดี๋ยวปีนี้ได้รอบสายบนกับ Full Sense อีกปีหนึ่งครับผมเดี๋ยวต้องเอาให้ได้แบบปีที่แล้วครับ
แฟนคลับครับก็ชื่นชมกันยกใหญ่เลยครับว่าวันนี้ทำแผนมาแก้วันได้ดีมากๆครับ อยากรู้ว่าช่วง fight ท้ายเกม ห้า ลุ้นขนาดไหนครับ
ก็คิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วครับ ทุกคนเก่งมาก
ให้คะแนนทีมของเราในวันนี้นะครับ
ก็ให้สิบเต็มสิบแล้วครับผม วันนี้ทุกคนเล่นดีมากทำกันเต็มที่ ไปเชียร์เราที่ฮานอยด้วยครับ
แฟนคลับถามมาว่าครับตอนหลังจบรอบแบ่งกลุ่มครับเรามีการแก้เกมไงหรือว่าเตรียมแผนงานกันยังไงครับถึงได้กลับมาฟอร์มยอดเยี่ยมในรอบน็อกเอาท์แบบนี้ครับ
ได้สัมผัสกินข้าวครับเลยได้อารมณ์ดีไปคุยแผนครับ กินกันเยอะขึ้นครับ นอนหลับพักผ่อนดีขึ้นครับ